เป็นยังไงสุโขทัยเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูเชียงแสนกันนะเดี๋ยวผมหยิบเชียงแสนให้ดูกันนะเชียงแสนก็จะใหญ่กว่า นะเดี๋ยวผมดูนะผม เชียงแสนก็จะล่ำใหญ่นะล่ำใหญ่นะเดี๋ยวนะ เนี่ยเชียงแสงอย่างเงี้ย เขาจะล่ำใหญ่นะคุณดูนะคุณดูหุ่นเชียงแสนนะ แล้วคุณดูเชียงแสนก็ล่ำใหญ่นะคุณดูนะเดี๋ยวผมยกอู่ทองขึ้นนะ แล้วผมยกอู่ทองขึ้นองค์หนึ่ง นะร้อยเหล็กจานนะไอ้สะกิดเนี่ยนะฮะผมยกขึ้นแล้วเดี๋ยวท่านดูเนี่ยท่านดูเชียงแสนนะเชียงแสนหุ่นก็จะใหญ่กว่าท่าน นะคุณดูนะเชียงแสนหุ่นนี่เชียงแสนหุ่นอย่างเงี้ย บางชุดนะบางชุดนะหุ่นอย่างเงี้ยเขาจะหุ่นอย่างนี้ทั้งชุดนะฮะเหมือนสมเด็จสร้างนะแบบครกนี้ครกนี้นะเขาจะเป็นอย่างเงี้ยทั้งชุดเลยนะคุณดูเชียงแสนนะ คุณดูเชียงแสนหุ่นก็จะใหญ่ ใหญ่นะฮะคุณดูนะที่เราศึกษากันคุณดูเชียงแสนก็จะใหญ่กว่า ใหญ่กันสุโขทัยนะฮะคุณดูดิ หุ่นก็จะล่ำนะคุณดู แล้วเชียงแสนก็จะล่ำนะคุณดูนะฮะ เนี่ยเราวันก่อนผมก็ไม่ทราบนะมึงเพิ่งมารู้เมื่อกี้ก่อนจะออกคลิปดีนะออกคลิปแล้วเรามีความรู้นะฮะเขาจะล่ำเขาจะใหญ่กว่านะคุณดูเดี๋ยวเขาจะใหญ่กว่า นะเดี๋ยววางชิดๆกันนะเขาจะใหญ่กว่านะให้คุณดูไกลๆอย่างเงี้ยนะให้ห่างๆเนี่ยเห็นไหมคุณดูหุ่นนะ หุ่นเชียงแสนนี่เขาจะใหญ่กว่าเทียบอันนี้ดีกว่านะเทียบ ไม่อู่ทองแล้วเทียบสุโขทัยกับเชียงแสนนะเขาจะใหญ่กัน เนี่ยเพิ่งทราบนะเพิ่งทราบเมื่อกี้ก่อนจะ กดคลิปเนี่ยนะเนี่ยดูเอ๊ะ โอ้โห นะคุณดูฮะหุ่นก็จะใหญ่กว่านะอ๋อถึงเชียงแสนนะเชียงแสนองค์เล็กๆยังมีนะ ท่านนะเล็กๆนะเดี๋ยวมันนี่ยังหยิบอยู่เลยเนี่ย องค์เล็กคุณดูเนี่ย ธรรมดาสมเด็จนี่นะครับท่าน นะสมเด็จองค์หนึ่งเนี่ยกว้างยาวนะ 3.4 เบอร์ 7เดินทางนะ 3.4 บวกกัน 7เดินทางนะ 2.3 นะโมพุทธายะ 5นะกว้าง 2.3 นะยาว 3.4 คุณดูองค์นี้ดิฮะ เขาน้อยกัน 0.01 นะ เนี่ยคุณดูนะเขาน้อยกัน 0.01 นะมีเหตุผลหมดนะสมเด็จสร้างเนี่ยนะเนี่ยองค์นี้เขาน้อยกัน 0.01 ครับท่านแล้วไม่มีล้นซุ้มนะผมยังไม่ได้ดูผมพลิกผมรู้เลยเพราะสมเด็จเขาไม่มีล้นซุ้มนะเขากดบล็อกแม่พิมพ์นะฮะเนี่ย องค์นี้เขาเล็กกับเขานะ 0.01 นะมีอยู่องค์ครับท่านแบบเนี้ย แล้วเวลาคุณไปส่องกับแดดนะข้างหลังนี่นะฮะ จะเห็นเหมือนแผ่นเงินเลยนะฮะคุณส่องกับแดดคุณยังอยากจะขยี้ลูกตานะสมเด็จท่านเก่งนะสมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังท่านเก่ง นะท่านปรุงยังไงคุณดูดิฮะไม่มีแข็งนะแล้วดูเดี๋ยวเขาพลิ้วไปตามธรรมชาติเขาขดเนี่ยเขายุบเนี่ยฮะเขายุบเนี่ยเขายุบ ทั้งผืนฮะเขายุบทั้งผืนฮะเขายุบทั้งผืนครับไม่มีล้นซุ้มนะเขายุบทั้งผืนเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ต้องมีอะไรสักอย่างนะฮะเพราะว่าน้อยเขาอะน้อยเขา 0.01 ทำไมสมเด็จที่3.